วันนี้นะครับหน่องก็ จะพามารู้จักกับสถานที่สถานที่หนึ่งนะครับ วันนี้วันฝนตกนะครับ ไม่อยากซักผ้าที่บ้านนะครับ ไม่มีเครื่องอบนะครับ ก็เลย มาซักผ้าที่ร้านซักผ้าแห่งนี้นะครับ ซึ่งร้านซักผ้าในภาษาเวียดนามนะครับ ก็คือ Tiệm giặt ủi นะครับ Tiệm giặt ủi ก็คือร้านซักรีดนะครับ เราไปดูกันข้างในเลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็คือ แลกเหรียญนะครับ ก็คือโดยเตียนนะครับ โดยเตียน อันนี้ตังก็คือเตียนนะครับ ก็จะได้เหรียญลงมานะครับ เหรียญภาษาเวียดนามจะเรียกว่าดงซูนะครับ ดงซู เนี่ยนะครับ แล้วเราไปขั้นตอนต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้นะครับ ตู้ก็คือตู้นะครับ ซับฟองก็คือผงซักฟอกนะครับ แล้วก็ เนื้อสานะครับ ก็คือ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ หยอดเหรียญลงไป หยอดเหรียญลงไปนะครับ เลือกนะครับ จอดนะครับ จอดเบิ้มนะครับ ก็คือกดนะครับ เลโดนะครับ สองนะครับหยอดเหรียญนะครับ เลสฟองนะครับ ก็คือเมื่อกี้สฟองก็คือผงซักฟอก อันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่ม จอดนะครับ เบิ้มแล้วก็เลโดนะครับ นี่นะครับ สฟอง นึกสานะครับ ตู่หยัดโดนะครับ ตู่หยัดโดก็คือตู้ซักผ้านะครับ เปิดนะครับเหมือนะครับ เหมือ มางโดวาวก็คือเอาผ้าเข้านะครับ ปิดนะครับก็คือดองนะครับ อันนี้เปิดก็คือเหมือนะครับเหมือ ใส่น้ำยาซักผ้านะครับ โดก็คือเทนะครับ โดซัวนะครับ โดนะครับ เทลงไป อันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ก็คือ โดกัน ยาปรับผ้านุ่มขอใส่เยอะๆหน่อยจะได้หอมหอม หอมก็คือ thơm นะครับภาษาเวียดนามนะครับ นี่ทีนี้เรามาดูนะครับ ก็จะมี น้ำร้อนก็คือ nước nóng นะครับ nước ấm น้ำอุ่น น้ำเย็น nước lạnh นะครับ เรามาเลือกก็คือ chọn นะครับ Chọn น้ำร้อนนะครับ nước ấm นะครับ แล้วก็ สตาร์ทก็คือ bắt đầu นะครับ เลือก เรียบร้อยนะครับ ที่นี่จะมีโซนซักผ้าของน้องหมาน้องแมวด้วยนะครับ ซึ่งที่นี่จะพิเศษคือ ฟรีนะครับ น้ำยาซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ เพราะว่าจะมีน้ำยาฆ่าเชื้อด้วย เพราะฉะนั้นใครเอาเสื้อผ้าของน้องหมาน้องแมวมาซัก ไม่ต้องพกผงซักฟอกแล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มมานะครับ ครับเราก็จะเอาเข้าเครื่องอบนะครับ เครื่องอบภาษาเวียดนามเรียกว่า máy sấy quần áo นะครับ แล้วก็ ปิดฝานะครับ
แต่นี่มันทางการประตูพอเราใส่ไปแล้วนะเวลามันโดนน้ำมัน
ปิดฝาก็คือดองนะครับ หยอดเหรียญนะครับ40 บาทนะครับ เราเลือกอุณหภูมินะครับ chọn độ นะครับ ว่าจะเอากาวนะครับ ก็คือสูงนะครับ กลางๆก็คือ trung bình นะครับ แล้วก็ thấp ก็คือต่ำนะครับ เอากาวไปเลยนะครับ เพื่อที่ผ้าจะได้แห้งนะครับ แล้วก็bắt đầu นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาพับผ้านะครับ เพื่อที่จะนำไปเก็บ ที่บ้านได้เลยนะครับ เพราะว่าแห้งแล้วนะครับ Xếp đồ นะครับ xếp đồ นะครับ ก็คือพับของนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ มีเท่านี้แหละนะครับ ภารกิจตอนเช้านะครับ คือซักผ้านะครับอบผ้า เดี๋ยวจะนำผ้าไปตากที่บ้านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้กับภาษาพาเพลินด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ